ไอโย่ what up เลย ผมรู้นะว่าคุณเข้ามาดูอะไร คุณคิดว่าผมจะเข้ามานั่งด่าโอตาใช่ไหมไม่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 เล่นเกมซะบ้าง คุณเห็นชื่อช่องผมไหม มันอ่านว่าอะไร The Gaming Evil Deer ใช่ มันไม่ได้สะกดว่าช่องดราม่า <laughs> เล่นเกมบ้าง cast เกมบ้าง อย่าเอาแต่เครียด คุณเห็นไอ้แสงไฟด้านหลังของผมไหมคือแบบว่าอย่าไปใส่ใจมาเลยนะ พวกสาวๆนะมักจะชอบแบบว่าเอาแสงไฟไปติดอยู่ด้านหลังเสมอใช่ไหมนั่นแหละนะผมเห็นสาวๆแบบนั้นชอบทำกันก็นั่นแหละ ผมก็เลยอยากจะลองทำดูบ้าง I will become a girl gamer. ผมรู้สึกว่าคลิปที่แล้วนะเห็นมีคนบอกว่าหยุดมองทรงผมของผมไม่ได้เลยใช่ไหมคือเป็นอะไรกันเหรอชอบเหรอคือถามจริงชอบผมในทรงนั้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฮะคือไอ้ทรงแบบนั้นนะคือผมก็ส่วนใหญ่ผมจะมากแบบว่าจะไว้ทรงผมเนี่ยนะแบบยาวประมาณแค่3 เดือนก็พอเสร็จแล้วก็ตัด3 เดือนไม่ถึง4 เดือนนะชอบใช่ไหม รวมทั้งเสียงผมด้วย <laughs> โอ้ไม่อยากจะเชื่อหมอนั่นหรอตัวเองชิบหายเลย แล้วผมก็หวังว่าจะไม่มีใครคิดมากอะไรกับทรงผมนี้นะผู้ชายจะติดกิ๊บบ้างไม่ได้หรือไงกัน <laughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Yes แล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน part ที่ 10 เอาจริงๆ part นี้มันควรจะเป็น part ที่ 11อะนะ คืออยู่ดีๆ ระหว่าง cast เกมไมค์มันช็อตเว้ย แล้วทีนี้อะนะ คือตอนตัดไปครึ่งนึงแล้วแบบพอมาเจอตรงช่วงที่แม่งไมค์ช็อตเนี่ยนะ อารมณ์เสียแบบสุดๆเลยแหละนะ มันก็ไม่อยากจะตัดต่อแล้วแบบ คือแบบแม่งโคตรเซ็งอะแต่บอกตรงว่า part นั้นแม่งโคตรสนุกมากใน part ที่ 10อะนะ หมายถึง part 10ก่อนหน้านู้นอะนะ เออ เข้าใจใช่ไหม ไงคิดถึงฉันไหมเจฟฟี่ เจฟฟี่หนึ่งไงคิดถึงฉันไหมรอบที่แล้วเนี่ยนะเราได้ พวกเราได้ออกไปผจญภัยกัน2 คน แต่แล้วทีนี้เนี่ยนะระหว่างทางคือผมดัน ตายเว้ย คือ โอเค ขึ้นมาเฮ้ยบันไดก็มีอยู่ไปไอ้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 โอ้ยโอ้ย แหมเราไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานเลยนะ หลังจากที่เราประสบปัญหากระดราม่าครั้งนั้น พวกเราก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลย จริงไหมก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควร ถึงเราจะคุยกันแกก็ไม่เคยจะพูดอะไรก็เถอะนะ แล้วฉันก็จินตนาการเสมอเลยว่าแกนะ พูดกับฉัน แล้วก็ใช่ สวัสดีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่เพิ่งจะกด Subscribe ผมเข้ามา รอบที่แล้วผมเสีย ยอด Subscribe ไปตั้ง600 คน แต่พอผมโจมตีเจ้าโอตะกลับปุ๊บก็ได้ Subscribe คืนมาอีก รู้สึกว่าจะได้คืนมา 1,000 นะยอด Subscribe เจฟฟี่ สวัสดีทุกๆคนด้วย สวัสดียอด Subscribe ของฉันด้วยนะ
สวัสดีครับ
เอาล่ะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะออกไปประจนภัยกับเจฟฟี่หนึ่งดีไหม คือผมไม่รู้เหมือนกันนะคือรอบที่แล้วเราไปประจนภัยกันแล้ว คือผมอยากจะบอกก่อนว่าคือเจฟฟี่แม่งโคตรดื้อเลยว่ะเออ แล้วเจฟฟี่แม่งก็เกือบจะตายห่าแล้ว แต่ดีที่มันไม่ตาย แต่กูเนี่ยตายแทนมัน <laughs> แต่ก็ยังมาเจอ diamond อีกเหมือนเดิมก็ไม่รู้ดิจะให้ทำยังไงนะคือตั้งแต่เล่นมานะคือผมยังไม่เคยเจอเลยนะยกเว้นแต่ในโหมดออนไลน์กับเพื่อนนะ ที่ว่า cast แค่ part เดียวแล้วก็หายไปเลยนะ I'm sorry และซึ่งใช่ในระหว่าง part นั้นจาก part ที่แล้ว ตอนที่ผมบอกว่า cast แล้วมีปัญหาใช่ไหมตอนนี้เรามี การอัปเกรดเรื่องฟาร์ม เดี๋ยวนะนั่นมัน part ที่9เนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะออกไปผจญภัยกันทีนี้ เราจะออกไปหาแร่กันเหมือนเดิม แต่หวังว่ารอบนี้คือผมจะ กลัวตกนะหวังว่ารอบนี้คือเราจะแบบว่าเราจะ เจอ diamond เย่ fucking diamond โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอา oh my god Yo what the โอ้อะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะเจอถ้ำซอมบี้แหละนะ โย่อะไรวะเนี่ย นี่ถ้ามึงอยากจะระเบิดมันก็ระเบิดเลยปะโถเอ้ยมาไอแม่ ไอแม่ ว้าวดูเหมือนว่าผมลืม เอาอาหารมาด้วยนะแต่ช่างมันเถอะเอาให้มากับข่าวน้อยอู้โอ้เอาโอ้โอ้โอ้เอาโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยพี่เล่นคอมไหม พี่เขาเล่น Minecraft แหละโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยช่องนี้เล่นเกม Minecraft แหละ yes ไม่ได้เล่นเพราะว่าเป็นกระแสกูเล่นเพราะกูชอบ เผื่อใครบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการกระพริบตาผมนะคือพูดแซะไว้ก่อนนะคือผมไม่ได้กระพริบตาได้แค่ข้างซ้ายข้างเดียวนะข้างขวาก็ได้ <laughs> แต่ผมชอบกระพริบตาด้านซ้ายมากกว่านะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะว้าวแบบให้ตายดิเรานี่โคตรโชคดีเลยตอนแรกคือผมว่าผมจะไปตรงอื่นนะ แต่เจอตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ระหว่างที่กูภาพอยู่ 2-3 นาทีเนี่ยแหละคือแบบแม่งเล่นมากี่นาทีเนี่ยไอ้เหี้ย10 นาทีได้สัตว์ cast Minecraft ทั้งทีเราต้องมีเนื้อหาหน่อยนึงไม่ใช่เอาแต่พล่ามอย่างเดียวใช่ไหมคุณผู้ชมผมรู้นะว่าพวกคุณคงจะเบื่อกันน่ะขอโทษด้วยแล้วกันที่กูไม่ใช่ Heartrocker <laughs> คุณผู้ชมไม่ต้องรู้สึกรำคาญผมนะว่าทำไมผมถึงพูดไม่หยุดคือว่าพอดีผมแค่รู้สึกง่วงนิดหน่อยนะผมก็เลยพยายามจะพูดมากเพื่อให้ตัวเองไม่รู้สึกง่วงนะ เอาให้มาแต่ไง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะก้มหัวทำไมทำอย่างว่าผมก้มแล้วจะมองเห็นนะ What? Could you stop? Stop!
มันเป็นอะไรวะ โย่วะแต่ เฮ้ยเหี้ยตกใจเว้ยสัตว์ โอเค จุดไฟตรงนี้เราจะได้รู้ว่าเราเคย แต่มัน creeper ใช่ไหมนะโอ้ย ทำเหี้ย ทำอะไรครับคุณ creeper คุณ creeper ครับ What the กูคุยกับคนดูของกูอยู่อะไรเนี่ยคุณผู้ชมรำคาญเสียงผมไหมแน่นอนคลิปนี้กูจะทำให้พวกคุณรำคาญแบบเป็นพิเศษเลยเลยนะดูซิว่าพวกคุณ จะติดตามได้อยู่ไหมมันเสียงเหี้ยอะไรมันดูซิว่าพวกคุณจะทนติดตามได้อยู่ไหมคงไม่ใช่อยากจะกด subscribe ผมเป็นเพราะว่าอะไรนะด่าโอตาหรอกนะแหมคุณจะต้องติดตามผมเพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าแค่เสียงหรอก มันต้องมีสักคนหนึ่งนะที่หวั่นไหวกับเสียงของผม แล้วก็ท่าทางของผมแล้วก็ท่าทางยียูนกับประสาทของผม <laughs> Stop โอเคคุณผู้ชมคิดว่าไงถ้าสมมติว่าเราทำตรงทางด้านล่างเนี่ยให้มันเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแคมป์นั่งผิงไฟอะตรงข้างล่าง ผมคิดว่ามันก็สวยดีนะถ้าสมมติว่าเราทำแบบคุณคิดว่าไงครับคุณผู้ชม This is a good idea right ใช่ไหม โอ้เชี่ย คือตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคือผมนะมีแผนที่จะแบบว่าคืออยากจะหา diamond นะคือถ้าเกิดเราหาไม่หา diamond ไม่เจอคือเกมเราก็ไม่เดินใช่ป่ะคือผมไม่เคยเจอ diamond ด้วยตัวเองเลยเว้ยผมไม่รู้ว่าผมจะต้องทำวิธีไหนถึงจะหามันได้ง่ายๆนะหรือว่าผมจะต้องออกไปเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่ที่ไกลกว่านี้หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมลองเดินไปที่เงียบนะเอาไปคนละอันเลยนะจะเจอฟรีทั้งหลายแหละชอบใช่ไหมล่ะ ถ้าฉันลูบหัวแกได้เนี่ยนะฉันคงจะลูบไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวรอบนี้คือผมว่าจะ เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง เข็มทิศถูกตั้งชี้ไปทาง นี้ถ้าสมมติว่าเราจะเดินมันกลับมา ก็จะชี้ คือแค่ผมไม่รู้ว่าพวกคุณจะเข้าใจป่ะนะผมแค่พูดให้ตัวเองเข้าใจ What the Yo อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม Oh my god Oh my god อ๋อมันคือหมีเหรอเนี่ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยว่าไง ผมลูบหัวมันได้ไหม โอเค ไปเจอกันนะ ไปเจอกัน น่ารักจังเลยอ่ะผมไม่รู้มาก่อนว้าวว้าวโอ้ my god อะไรอ่ะน่ะ ทำไมมีแสงไฟอยู่ตรงนั้นน่ะมันคืออะไรผมเป็นคนไปจุดไว้เหรอ อ๋อไม่ใช่มันคือลาวาดีกว่าอะไรอานาคิม แกมาผิดที่แล้ว I have a high ground ไม่ I have a low ground Just like that. What the fuck? What the fuck? อะไรวะ อะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรอะคุณผู้ชม มันคือโครงกระดูกเหรอ ว้าวโครงกระดูกใส่เกราะเว้ย เจ๋งแฮะ ผมต้องไปที่ไหนวะผมถึงจะเจอไอ้ diamond เนี่ย คือมัน กูต้องทำยังไงวะเนี่ย คือผมต้องลงไปลึกมากแค่ไหนแล้วคือผมต้องไปหาตรงไหนที่เหมาะเจาะ ว่าแต่โอ้ยแล้ววะเนี่ยทำไมมันเยอะแต่โอ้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  เดี๋ยวพ่อมึงอะ Oh, not today. โอ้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  คิดว่าจะโดนเนี่ยอัพโอเค กระโดดหมุน360องศา Yo, what the Oh my god. Stop. เจฟฟี่เจ็บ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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ตายดิขนลุกชะมัดอะไร ขอบคุณ ขอบคุณที่ให้ที่หลบนะ อะไรวะหน้านั่นมันมาเหรอวะ เอาจริงดิ แล้วทีนี้คือผมต้องทำยังไงอะคือผมต้อง ไปแล้วอีแล้ว ทำไงอะ ไอ้ใหญ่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  แล้วฉันต้องทำยังไงกับแกเนี่ยฮะ กินเนื้อแกะไหม อ๋อหรือว่าแกเป็นมังสวิรัติ อย่ามาหายใจรดต้นคอฉันนะ ไม่งั้นจะสับหน้าแกด้วยขวาน โอเค โอเค เดี๋ยวนะ จำพิกัดหน่อย จำพิกัดไว้จำพิกัดเอาไว้ เดี๋ยวนะ นี่แหละ New Content แหละ หามาให้เจอเสร็จแล้วก็กลับบ้านช่างหัว diamond มัน โอเคไหม โอ้ my โอ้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 อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ my god เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเจอผึ้งใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ว่าผมเห็นผึ้งจริงนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไง Hello ว่าไง เงี้ยเงี้ยเงี้ย ว้าวนี่ขู่ด้วยฮะ โอ๊บ เดี๋ยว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  โอเคกลับบ้าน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  แล้วก็ไปเอาที่ขี่ม้า ผมรู้สึกว่าผมเคยเก็บที่ขี่ม้าไว้ในบ้านนะ ไม่รู้ดิ หรือว่าผมจำผิดก็ไม่รู้อะแต่คิดว่าน่าจะเก็บเอาไว้นะหวังว่าเราจะเดินวนกลับไปถูกนะ ไม่ใช่ว่าวนกลับไปรอบนี้คือกลับมาทางไม่ถูกนี่คือชิบหาย กูยิ่งหลงทางเก่งอยู่ด้วยในขณะที่กูมีเข็มทิศแต่กูก็ยังจะหลงทางอันนี้คือฮามากเลยนะเนี่ย ไอ้ตายสิเอ้ยเอ้ยเอาดีๆดิเอาดีๆดิกูหลงจริงใช่ไหมเนี่ย What the What the fuck What the fuck กูหลงจริงใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยผมว่าผมจำเข็มทิศได้นะเว้ยว่าตอนที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเดินตรงไปเนี่ยเข็มทิศจะอยู่ในมุมนี้แต่ถ้าเกิดเราจะย้อนกลับมาบ้านเราจะทำให้เข็มทิศทางนี้ใช่ไหม Oh my god What the Oh my god What the fuck อะไรนี่ มีโพไซดอนด้วยเหรอนี่ What โอ้ เชี่ยแรงนะเนี่ยคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ยผมเพิ่งสังเกตไอ้แม่ง โล่จะแตกแล้วเนี่ย เอาตายแล้วเหรอ อะไรอะมัน drop ไหมอะคือมันจะ drop ให้อย่างที่มันถือเปล่าวะ ไม่ drop เหรอ ปลาหอกโพไซดอนเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะตีศูนย์ป่ะ แต่ว่าโลกผมจะแตกแล้วอะไรอะเจฟ คิดว่าแกจะพาฉันกลับบ้านได้ไหมฮะตอนนี้ฉันหลงทางแล้วฉันไม่รู้ว่าจะไปไหน Shut the fuck up อะไรอะ อะไรวะน่ะ What the fuck Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ยจะ โอ้ อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าอะไรดีอะกูอยู่ที่ไหนเนี่ยแม่งไม่ได้ใกล้เคียงกับแผนที่เลยสักนิดนึงอะนะนี่มันเหนือความคาดหมายเลยนะเนี่ย part นี้เนี่ยไอ้เหี้ย เอาอะไรวะเนี่ยอู้อู้อู้ เดี๋ยวนะมันจะฆ่าผมเหรอ What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่จะ Oh my god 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 อ้าวนี่มันน้ำแข็งแล้วโอเคโอ้ใจเย็นๆฉันก็ไม่ได้จะยุ่งอะไรกับลูกแกเลยนะ Go What the fuck Stop Could you let me go Blur อะไรผมไม่ได้จะยุ่งอะไรกับมันเลยนะเว้ยก็แค่เข้าไปใกล้ นิดเดียวเองอะ <gasps> โอ้ เดี๋ยวมัน ถูกปะเนี่ย โอ้ อย่า เอ้ยก่อน กูกลับบ้านแล้วกูกลับมาถึงบ้านแล้วก็ว่าไงเจฟฟี่ เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ กูแค่หลงไปนิดเดียวเองกูรู้สึกว่าเหมือนแม่งมึงนานมากเลยว่ะเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันหลงเว้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ผมว่าคิดว่าเราจะพอแค่นี้ดีกว่านะ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะให้มันหลงนะเว้ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่ากูไม่มีคอนเทนต์แล้วก็อยากจะแบบหาเรื่อง นะ ใครมันจะไปอยากหลงกันวะไอ้เหี้ยคือผมไม่คิดจริงๆว่าแม่งจะหลง แต่ช่างมันเถอะ แค่วนกลับมาได้นี่ ก็พอใจแล้วอะเออ ไม่ได้ไปไหน diamond ก็ไม่ได้หาอีก สุดยอด fucking good content เอาละครับก็ ขอบคุณนะพวกคุณกด subscribe มาแล้วก็เข้ามาติดตามผลงานผมก็ <sighs> ส่วน part หน้าสำหรับใครที่มีปัญหาว่าผมมีปัญหาอะไรกับโอตะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟัง เดี๋ยวผมจะมาให้คำตอบเองเอาละครับผมก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and กด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้า และหวังว่า part หน้าจะไม่หลงอีก